สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับพบกันกับผมแล้วเช่นเคยนะฮะทุกคนหายหนาวกันหรือยังครับบ้านผมยังไม่ได้หายหนาวเลยนะ <laughs> เมื่อคืนก็ยังคงเรียกว่า 12-13 องศานะครับตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยเป็นช่วงที่พีคสุดละยังไงก็ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพกันด้วยครับ ทุกคนครับ MotoGP เหลือเวลาแค่ประมาณ 2 สัปดาห์หน่อยๆนะครับก็จะลงทำการ shakedown test นะครับที่เซปังเซอร์กิตมาเลเซียนะและเมื่อวานนี้ก็เป็นการเปิดตัวนะครับทีมแข่งเป็นทีมแรกไปเรียบร้อยนี่คือสัญญาณนะครับว่า MotoGP กำลังจะกลับมาแล้วนะครับแหมหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะพี่ปุ้ยครับทำไมฤดูกาลนี้เหมือนพักฤดูกาลไปแป๊บเดียวนะฮะเหมือนแป๊บเดียวก็จะลงแข่งอีกแล้วล่ะส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่ามันแข่งเร็วนะครับมันมี 22 สนามนะครับมันไม่เหมือนกับทุกๆปีไงผมก็ภาวนานะครับขอให้แข่งขันจบครบนะครับไม่มีการเลื่อน <coughs> การตัดทิ้งกันอะไรนะครับก็คือนี่คือครั้งแรกที่แข่งขัน 22 สนามนะครับที่ผ่านมาก็เป็น 19 20 อยู่ราวๆนี้นะฮะปีที่แล้วก็ 20 นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการเปิดตัว Aprilia นะครับช่วงคืนของพรุ่งนี้นะครับแต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยถึงทีมแรกที่เปิดตัวกันไปในเมื่อวานนี้นะครับตามจริงก็ ช่วงกลางคืนนะครับประมาณ 5 ทุ่มกว่าๆนะครับก็คือทีม Trackhouse Racing นะครับทีมสัญชาติอเมริกันนะฮะก็2นักแข่งในทีมนะครับ Raul Fernandez นะฮะหมายเลข 25 แล้วก็ Ai Ogura หมายเลข 79 นะครับทุกคนโทนสีที่ออกมานะครับอาจจะเป็นสีที่ไม่ได้ว่าหวือหวาไม่ได้อะไรมากมายนะครับก็คือ หลายๆคนสงสัยนะครับถามผมมาเอ๊ะทำไมมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะจังเหมือนรถรู้สึกว่าเหมือนรถคนละทีมกันเลยนะฮะ Trackhouse ในปีที่แล้วเนี่ยก็ทำทีมลง MotoGP ปีแรกนะครับ <coughs> สีสันนี้ก็ฉูดฉาดเลยเพราะว่า มาในลวดลายธงชาตินะครับธงชาติสหรัฐอเมริกาครับ ก็จะโดดเด่นด้วยสีขาวสีน้ำเงินสีแดงนะครับเป็นรูปดาวรูปอะไรต่างๆนะครับสัญลักษณ์นั่นก็คือปีแรกนะครับแต่พอมาในปีที่2ได้สปอนเซอร์หลักนะครับก็คือเป็นบริษัทน้ำมันจากชาติบ้านเกิดนะครับจากเท็กซัสนะครับก็คือ น้ำมันหลายๆคนคงได้ยินชื่อนะครับหรือเปล่า <laughs> บางคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับก็คือ Gulf นะฮะ ก็คือ Gulf เนี่ยเขาเป็น บริษัทน้ำมันที่มีความเป็นมายาวนานร่วมๆ100 ปีเลยนะ ก็สนับสนุนเกี่ยวกับกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตนะครับใครได้ดูฟอร์มูล่าวันนี่จะเห็นนะครับว่าทีมวิลเลียมส์นะครับทีมต้นสังกัดของน้องเล็กครับอเล็กซานเดอร์อัลบอนอังสุสิงห์เนี่ยก็คือน้ำมันนะครับ Gulf ตัวนี้นะครับก็สนับสนุนด้วยนะครับโลโก้ก็จะเป็น สีออกตัวเขาเลยนะครับ GULF นะฮะแล้วก็จะบนพื้น background ที่เป็นส้มและก็ขาวนะครับ <coughs> สีก็ออกมาค่อนข้างที่จะเรียบนะฮะสปอนเซอร์ก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่มีสปอนเซอร์อะไรมากมายเมื่อเทียบกับทีมใหญ่ๆก็ต้องเข้าใจนะครับว่า Trackhouse ก็นี่คือปีที่2เองนะครับในการทำทีมลงแข่งขัน MotoGP นะฮะโดยการนำของจัสตินมาร์คนะฮะใครที่ติดตาม ก็คงจะรู้นะครับว่าเขาเองก็เป็นอดีตนักแข่งนะครับใน NASCAR เนี่ยนะครับก็มีชื่อเสียงกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ในปีที่แล้วเนี่ยเพิ่งมาเซ้งต่อ RNF นะฮะเซ้งต่อทำไมถึงเรียกว่าเซ้งต่อก็คือทีมนี้มันก็มีประวัติมาตั้งแต่ SRT แหละฮะชื่อแรกเริ่มเดิมทีเขานะครับร่วมงานกับ Yamaha นะในปี 2019 โดย เจ้าของทีมก็คือรัสซันลาซารีนะครับ big boss ของ ทีมนะครับชาวมาเลเซีย หลังจากนั้นก็มีการ rebrand ใหม่นะครับเปลี่ยนมาเป็น RNF ตอนที่อยู่ Yamaha ปีสุดท้ายนะครับแล้วก็มาอยู่กับ Aprilia นะครับแล้วก็ปี 2023 เนี่ยก็มีเรื่องมีปัญหานะครับหลายๆหลายอย่างนะครับสุดท้ายก็เลยต้อง ถอนตัวออกไปก็คือคนที่มาช้อนมาซื้อนะครับก็คือมาเทคโอเวอร์นะฮะเป็นกลุ่มทุนจากสหรัฐอเมริกานะครับคือ Trackhouse Racing โดย Justin Mark คนนี้นะฮะก็เลยเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับก็เป็น Trackhouse Racing นั่นแหละนะฮะก็เลย มีมาจนถึงทุกวันนี้นะครับก็ย่างเข้าสู่ปีที่2นะฮะซึ่งในปีนี้นะครับทีมก็มีการเปลี่ยนแปลงเท่าที่ทราบมาก็คือไปแยกทางกับวิลโก้ซิเลนเบิร์กนะฮะก็คือเป็นผู้จัดการทีม ทีมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าทีมอาจจะเปลี่ยนรูปแบบการบริหารหรือเปล่านะครับว่าการมาถึงของดาวิเดบิวิโอนะครับหรือว่าผมเรียกแกว่าลุงเดเนี่ยนะฮะ แกก็เคยมีประสบการณ์กับ MotoGP มาอย่างยาวนานนะครับในยุครุ่งเรืองของวาเลนติโน รอสซี่นะครับแล้วก็มาพาซูซูกิเป็นแชมป์โลกในปี 2020 โดยจอห์นเมียนะครับแล้วก็หายไปนะครับแกก็หายไป อยู่วงการ F1 นะฮะไปอยู่กับ Alpine นะฮะแล้วก็พอหมดสัญญากับ Alpine แล้วไม่ไปต่อก็เลยกลับมาสู่ MotoGP อีกครั้งหนึ่ง Trackhouse Racing ก็เรียกว่ารีบเซ็นสัญญากับแกเลยและมาในปีนี้ไม่มีวิลโก้ซีเลนเบิร์กนะครับ ไม่แน่ใจว่าการบริหารการจัดการเนี่ยอาจจะแบบว่าผ่าน โดยตรงจากลุงเดนะครับอาจจะเป็นประมาณนั้นหรือเปล่าคาดว่านะฮะ แล้วก็ นอกจากจะได้สปอนเซอร์นะครับรายใหญ่เจ้าใหม่แล้วก็เปลี่ยนสีนะครับออกมาเป็นสีออกน้ำเงินใช่ไหมออกฟ้าน้ำเงินเนี่ยนะครับก็คือกราฟเนี่ยนะฮะก็เรียกว่ามีอิสระในการทำทีมมากขึ้นนะครับในทีมนี้นะฮะเพราะว่า ตามที่ข้อมูลทราบมาก็คือในปีแรกเนี่ยนะครับส่วนมากทุกสิ่งทุกอย่างก็จะจัดสรรโดย Aprilia โดยทีมโรงงานครับ ก็คืออาจจะแบบว่ายังไม่ได้อะไรมากมายไม่ได้สิทธิ์ในการทำในการบริหารจัดการอะไรมากมายทำนองนั้นแหละฮะแต่พอขึ้นมาในปีที่2นี่ก็เห็นไหมฮะแยกทางกับวิลโก้ซิลเบิร์กแล้วก็มีรูปแบบมีอะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ มีสปอนเซอร์นะครับบริษัทน้ำมันเนี่ยเข้ามานะฮะ ทีมก็ถือว่าเป็นทีมน้องใหม่นะฮะทุกคนนะครับไม่ต้องแปลกใจว่าเอ๊ะพี่ปุ้ยครับสปอนเซอร์ทำไมมันหลงเหลงจังนะ <laughs> เมื่อเทียบกับทีมอื่นนะครับต้องเข้าใจนะว่าปีที่2เท่านั้นเองนักแข่งก็ถือว่าเป็นนักแข่งดาวรุ่งนักแข่งน้องใหม่ของไม่ใช่น้องใหม่หรอกนะฮะคืออายุยังไม่เยอะนะฮะนักแข่งที่อยู่ระหว่าง 23-24 ปีนะครับ Raul Fernandez ครับนักแข่งหมายเลข25นะฮะทุกคนกลายเป็นนักแข่งคนเดียวนะ ที่เป็น นักแข่ง Aprilia ฮะเพราะว่า2คนเขาก็ไม่อยู่แล้วครับทีมโรงงานนะฮะอเลสเอสปาโกโรแล้วก็มาอูวินยาเลสเนี่ยก็ย้ายหนีไปอยู่ค่ายอื่นทีมอื่นกันไปหมด แล้วฮอยมาตินก็มาใหม่นะฮะมาโกเบเชกี้ก็มาใหม่ Ai Ogura ก็มาใหม่นะครับเลยกลายเป็นว่า Raul Fernandez เนี่ยประสบการณ์ของเขานะครับ4ปีนะฮะเนี่ยจะเข้าสู่ปีที่4ก็คืออยู่กับ KTM มาแล้วก็อยู่กับ Aprilia มาในฤดูกาลที่แล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่าเขามีปัญหาในเรื่องของการปรับตัวเพราะว่ารถมีการเปลี่ยนแปลงในช่วง กลางฤดูกาลนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนนะครับสิ้นเข้าสู่ในอังกฤษนะซิลเวอร์สโตนมาเนี่ยก็เอารถที่มันอัปเกรดครั้งใหญ่เอาให้มันมีความใกล้เคียงกับรถสเปคโรงงานล่าสุดนั่นแหละนะฮะมา ก็เลยทำให้เขาเองนะครับก็ปรับเนื้อปรับตัวไม่ได้ผลงานของ Aprilia ถ้าว่ากันตามตรงก็คือก็ออกทะเลจนเกือบหมดนั่นแหละนะฮะจริงๆ เอานะครับก็ลวดลายสีสันรถนะครับก็ตามที่เห็นนะฮะสีสันก็เรียบๆไม่ได้ฉูดฉาดอะไรมากมายรวมทั้งเรื่องของรถเรื่องของอะไรต่างๆนะครับมันก็เรียกว่าเป็นเหมือน ISGP นะครับ25นั่นแหละนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาฟังนะครับจัสตินมาร์คกล่าวนะครับว่าเป็นไปในอย่างไรกันบ้างนะครับ จัสตินมาร์คก็บอกว่าในสายตาของผมนั้นเนี่ย Raul Fernandez ก็มีความแข็งแกร่งมากนะในปีที่แล้วเนี่ยคือเขาทำให้เราได้เห็นว่าพวกเราเนี่ยสามารถที่จะไปทิศทางไหนได้ แม้ว่าผลงานจะเรียกว่ามีหลายสนามที่น่าเสียดาย นะครับแต่เขาก็สามารถที่จะขึ้นไป ต่อสู้นะครับในกลุ่มแถวบนเนี่ยได้หลายรอบแล้วล่ะ และเราก็รู้ว่าเขากำลังเตรียมพร้อมกับทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อก้าวต่อไปนะครับนะฮะนายใหญ่ของค่ายก็บอกมาครับ ทีนี้นะครับลองมาฟังเจ้าตัวนะครับเจ้าตัวว่ายังไงกันบ้างนะฮะเจ้าตัวบอกว่าในปี 2025 ปีนี้เนี่ยมันจะต้องน่าสนใจมากๆแหละเพราะว่าผมเองก็ได้เลือกแนวทางที่มันแตกต่างออกไปจากเดิมแล้วก็กำลังเตรียมตัวอย่างเข้มข้นยิ่งกว่า ปีที่ผ่านมานะฮะโดยเฉพาะในช่วงหยุดฤดูหนาวนะครับก็คือช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้มองไปทางอื่นเลยนะผมพยายามที่จะโฟกัสไปที่ตัวเองให้มากขึ้นกว่าเดิม และก็การเตรียมตัวของผมเนี่ยมันก็จะมีสมาธิมากยิ่งขึ้นนะฮะ เจ้าตัวกล่าวต่อไปนะครับว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมจะเริ่มต้นฤดูกาลด้วยรถแข่งสเปคโรงงานในปัจจุบัน ตั้งแต่เริ่มต้นเลยปีที่แล้วมันก็มีการเปลี่ยนแปลงในระหว่างฤดูกาลแต่ตอนนี้เนี่ยผมสามารถที่จะปรับแนวทางทิศทางของตัวเองเนี่ยจากข้อมูลของทีมโรงงานได้โดยตรงแล้วนอกจากนี้เราเองก็มีแชมป์โลกเนี่ยมาอยู่กับค่ายแล้วล่ะก็คือมาตินเนี่ยนะฮะ ผมก็เลยคาดหวังบางสิ่งนะครับว่ามันน่าจะเป็นบวกเกี่ยวกับเรื่องนี้ เราได้ทำการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในทีมด้วยและก็นั่นได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามันก็สามารถที่จะทำได้ดีในการทดสอบที่บาร์เซโลนา ซึ่งตอนนี้ผมเองก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆกับ Aprilia และก็สิ่งที่ทางค่ายเนี่ยจะนำมาทดสอบที่เซปังผมตื่นเต้นมากจริงๆผมมีความสุขมากๆที่จะได้เริ่มต้นฤดูกาลนี้กับทีม Trackhouse ภายใต้เงื่อนไขที่ว่ามาเหล่านี้นะครับนี่ก็คือสิ่งที่ Raul Fernandez ว่ากันมานะครับทุกคน ทีนี้นะครับ Ai Ogura นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับในฐานะนักแข่งน้องใหม่เนี่ยนะครับ ก็ถือว่ามาด้วยศักดิ์ศรีของแชมป์โลกนะฮะโมโตทูรุ่นกลางนะครับนักแข่งชาวญี่ปุ่นได้ใช้หมายเลข 79 เหมือนเดิมนะครับ Ai Ogura ก็ได้ทดสอบทดลอง ISGP ไปในคาตาลุญญานะครับ ในคาตาลุญญาในช่วงปลายพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ แม้ว่าเจ้าตัวเองอาจจะยังไม่ได้ตัวเลขเวลาที่มันจะดีงามสักเท่าไหร่ยังไงแต่ก็อย่าลืมนะครับว่านี่ก็คือครั้งแรกกับนักแข่งน้องใหม่นะครับที่ยังไม่มีประสบการณ์เลยนะฮะ เจ้าตัวก็กล่าวนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยผมจะไม่ได้ มาพุ่งเป้าไปที่เรื่องของตัวเลขนะครับหรือว่าทั้งปีมันจะออกมายังไง แต่ผมจะมองไปแต่ละช่วงแต่ละช่วงมากกว่า จากนั้นก็จะไล่เป็นเหตุการณ์เหตุการณ์ไปเพราะว่ายังมีอะไรต่างๆอีกมากมายนะให้ต้องได้เรียนรู้ นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมผม จึงวางเป้าหมายไว้ว่าจะไม่ได้ว่าซีเรียสเรื่องของการจะต้องมาบรรลุผลสำเร็จนะครับแบบเฉพาะเจาะจงเลยก็คือจะเน้นไปที่การทำความเข้าใจในเรื่องของรถนะครับ Aprilia เนี่ยให้มันได้ถ่องแท้นะครับเจ้าตัวก็บอกไปประมาณนั้นนะฮะ เจ้าตัวก็กล่าวต่อนะครับว่าการที่ได้ทดสอบในบาร์เซโลนานะครับหรือว่าคาตาลุญญานั่นนะฮะเป็นสิ่งสำคัญมากๆเพราะว่าสิ่งนี้มันทำให้ผมได้เห็นภาพนะครับต่างๆนะครับในช่วงเวลาเดียวกันที่มันเกิดขึ้นและสิ่งนี้แหละมันจะช่วยทำให้ผมเนี่ยเตรียมตัวได้อย่างเหมาะสม มันก็ ไม่ได้ว่าเกี่ยวกัน นะฮะว่าผมเนี่ยจะต้องไปจำเพาะเจาะจงในเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรนะครับมันเป็นการผสมผสานในภาพรวมกันมากกว่าระหว่างการฝึกซ้อมที่มีอยู่มากมายนะครับบนรถในรอบแรกนะครับแล้วก็การมีเวลาที่ได้ปิดฤดูกาลนะครับได้ทำความเข้าใจได้เรียนรู้ข้อมูลนะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะเจ้าตัวกล่าวต่อนะครับว่าผมคงจะต้องใช้การทดสอบนะครับในการที่จะเรียนรู้รถเนี่ยเพิ่มเติมจากทั้งหมดนะครับจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นแหละกับ8วันนะครับที่จะได้ลงทดสอบเนี่ย มันก็มีความสำคัญมากๆและผมคิดว่ามันจะเป็น เชิงบวกนะครับสำหรับผมเช่นกันที่จะได้มีโอกาสได้ เตรียมพร้อมนะครับก่อนที่จะเกิดการแข่งขันสนามแรกในประเทศไทยในปีนี้ แม้ว่าทุกอย่างมันจะยังใหม่มากสำหรับผมก็ตามแต่ผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆจริงๆนะครับนี่คือสิ่งที่แชมป์โลกโมโตทูนะครับในฐานะนักแข่งน้องใหม่เนี่ยนะครับได้ กล่าวไปนะครับทุกคน ผมไม่แน่ใจนะครับว่า Ai Ogura ได้รถสเปคโรงงานหรือเปล่านะขออภัยนะฮะ ถ้าใครทราบใครรู้ตรงนี้ก็มาเพิ่มมาเสริมข้อมูลกันได้นะฮะเพราะว่าก็ยังไม่มีเวลาได้ติดตามอะไรมากมายเลยด้วยภารกิจด้วยหลายๆสิ่งหลายอย่างแต่สิ่งที่รู้ก็คือ Raul Fernandez เจ้าตัวเนี่ยบอกออกมาแล้วนะครับว่าเขาจะได้ขับรถสเปคโรงงานซึ่งก็คือครั้งแรกนะฮะครั้งแรก แต่นั้นก็น่าสนใจนะครับว่าจะเป็นยังไงก็คืออย่างที่นักแข่งเขาบอกไปนะฮะโดยเฉพาะราอูลนะครับว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างก็คือแยกทางกับผู้จัดการวิลโก้ซิลเบิร์กตอนแรกผมก็งงนะเพื่อนทุกคนนะผมงงว่าเอ๊ะนะครับเอาดึงลุงเดมาเนี่ยจะมีแผนอะไรนะมันจะไม่ทับลายกับ วิลโก้ซิลเบิร์กเลยหรือ ซึ่งตอนนั้นก็ออกมาให้ข่าวว่าไม่ได้ทับลายอะไรกันหรอกคือจะแบ่งแยกชัดเจน ผมก็เคยทำงานร่วมกับเขาอย่างนั้นอย่างนี้ลุงเดแกก็ว่าไปหรอกแต่ในใจผมยังคิดอยู่นะครับว่า มันก็งงๆเหมือนกันนะก็ดึงลุงเดย์กลับมาอะไรอย่างเงี้ยแล้ววิลโก้จะทำหน้าที่อะไรก็จะอยู่ไหนนะฮะ แต่ไปไปมาๆแล้วก็เลยกลายเป็นว่าอ้าววิลโก้ไม่อยู่นะครับเห็นไหมนะครับมีอะไรจริงๆด้วยนะฮะตามที่ แอบกังวลกันไว้นะครับวิลโก้ไม่อยู่แล้วก็ลุงเดย์ คิดว่านะครับถ้าให้คาดเดาผมว่าแกน่าจะทำคล้ายๆเหมือนเป็นตอนอยู่ซูซูกินะ คิดว่านะครับ น่าจะทำคล้ายๆก็คือตอนที่แกเป็นหัวหน้าทีมเนี่ยแม้ว่าตอนนี้จะเป็นทีมรองนะครับทีม Trackhouse เป็นทีมรองของ Aprilia แต่การทำงานดูเหมือนจะสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันนะก็คือส่วนตัวนะครับแกอาจจะรู้จักมาคุ้นดีนะฮะกับแมสซิโมริโวล่านะครับ CEO ใหญ่ big boss ของทาง Aprilia อยู่แล้วใช่ไหมฮะเป็นอิตาลีเหมือนกันด้วยเนี่ยก็เลยคิดว่า <coughs> ก็คือเป็นผู้ที่ แมสซิโมเขาค่อนข้างที่จะมีความไว้ใจเลยฮะถึงได้ดึงมานะครับจัสตินมาร์กเองก็คงจะรู้สึกว่าเอ๊ะฝากผีฝากไข้กับลุงเดย์ได้นะครับ ก็เลยแบบว่ายอมนะครับที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง ในส่วนของทีมไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแค่สีรถนะครับการบริหารจัดการเนี่ยก็น่าสนใจอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะฮะทุกคนมารอดูนะครับว่าจะเป็นไปในยังไงนะครับกับทีมวัยรุ่นนะฮะอายุแค่ 23-24 นะครับถือว่าเป็นนักแข่งเจนใหม่นะครับในยุคนี้สำหรับ Raul Fernandez กับประสบการณ์ที่มีมากับ Aprilia นะครับ มาก่อนอยู่แล้วนะครับแล้วก็กับ Ai Ogura นะครับนักแข่งน้องใหม่นะครับดีกรีแชมป์โลกรุ่นกลางโมโตทูนะครับว่าจะเป็นไปได้ยังไง พร้อมกับความเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้มีแต่ Trackhouse นะอยากจะบอกทุกคนเลยนะว่าใน Aprilia เนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าทีมงานอะไรต่างๆมันก็หายไปตามที่ทุกคนทราบดีเนาะนะฮะ Raul Fernandez กลายเป็นนักแข่งตัวยืนคนเดียวนะครับที่มีประสบการณ์กับ ISGP นะครับมา2 ปีนะครับในขณะที่คนอื่นนี่เขาเป็นน้องใหม่หมดเลยแต่อย่างที่เจ้าตัวคาดหวังเลยนะว่าการมาถึงของแชมป์โลกแต่จะบอกแล้วไปแล้วนะฮะทีม ค่าย Aprilia มีแชมป์โลกเนี่ยสองคนเลยนะ แชมป์โลกจากรุ่นใหญ่ Premier Class MotoGP นะครับฮอเฮมาตินและก็แชมป์โลกจากรุ่นกลาง Moto2 ก็คือ Ai Ogura เนี่ย ก็เราหวังว่าสิ่งนี้จะนำเรื่องบวกๆนะครับมา สู่ทีมนะครับมารอดูพรุ่งนี้นะครับสำหรับ Aprilia ทีมโรงงานนะครับมาดูสีสันลวดลายของ IGP นะครับในสีเสื้อหมายเลขยังไม่ทราบว่าจะเป็น 89 หรือเป็น 1 นะครับในส่วนของฮอเฮมาตินแต่มาโกเบเจกี้ก็เป็น 72 เหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวจะแจ้งจะฝากลิงก์ฝากอะไรไว้ใน Facebook Fanpage นะครับเพื่อนๆที่ฟังผมอยู่ทุกวันนะครับก็ใครยังไม่ได้ทราบนะครับว่าผมทำเพจด้วยนะฮะก็ไปติดตามผมได้ในทางช่อง Facebook Fanpage นะครับ Biker Man คนรัก MotoGP นะครับใช้ชื่อช่องเดียวกันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะอยู่ในแพลตฟอร์มไหนนะฮะทั้ง YouTube ที่นี่ทั้ง Facebook แล้วก็ทั้ง TikTok แต่ TikTok เนี่ยผมไม่ค่อยที่จะไปโพสต์ไปอะไรสักเท่าไหร่นะก็ไม่ค่อยมีเวลาในตรงนั้นกันนะครับทุกคนขอบคุณทุกการ support ทุกการสนับสนุนนะครับโดยเฉพาะคนที่สั่งซื้อสินค้านะครับใครที่อยากจะสนับสนุนผมโดยตรงเลยนะครับก็สามารถที่จะไปเลือกซื้อสินค้าที่ผมแปะลิงก์เอาไว้ในใต้ชื่อคลิปของทุกคลิปนะครับในที่ลงนะฮะในทุกๆวันแล้วก็ในคอมเมนต์นะครับที่ผม ผมปักหมุดคอมเมนต์เอาไว้นะครับก็จะมีสินค้าอยู่ 4-5 ตัวเลยนะฮะมีร้านค้า 4-5 ร้านนั่นแหละนะ เพื่อนๆที่ซื้อของจาก Shopee อยู่แล้วนะครับก็ลองเข้าไปส่องดูนะครับว่าสินค้าที่ใช้อยู่หรือว่าสินค้าตัวไหนน่าสนใจก็คลิกเข้าไปเลือกไปสั่งซื้อกันได้เนาะวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยในวันที่อากาศยังคงหนาวเย็นกันอยู่เจอกับผมได้ใหม่ในพรุ่งนี้ราตรีสวัสดิ์ฝันดีทุกท่านครับ